สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อถึงหน้าเกี่ยวแล้วครับ ต้องมาดูรถเกี่ยวครับ ตอนนี้ก็ฤดูเช็ครถเกี่ยว น่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยเนาะ
อะ
ว่าไหม
อะไร
คูโบต้ากับรถอู่อะ รถอะไรเยอะกว่า
อ่า
ถ้าเทียบกันแล้ว
คูโบต้ากับรถอู่ ถ้าเป็นอีสานอีสานคูโบต้าเยอะมาก
เนาะ ทั่วประเทศอะถ้า
ครึ่ง ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
ถ้าทั่วประเทศเหรอ
ทั่วประเทศสู้รถโรงงานด้วยรถอู่ไม่ได้
แต่อีสานน่าจะอันดับต้นๆครับ
เพราะว่าคูโบต้ามันแค่ค่ายเดียวรถอู่มันมีหลายค่าย
ใช่
อ่า
ตัวเลือกเยอะ แต่บ้านเราก็ มันซื้อง่ายครับ
คูโบต้า
ซื้อง่ายขายง่าย
ซื้อง่าย ดาวถูก
อืม ซ่อมง่ายเลยครับ จ้างช่างซ่อมครับมันเลยง่ายครับ ไม่ต้องซ่อมเอง ตัวนี้ทำอะไร
อันนี้
ตั้งแต่ปากเลยบ่
ทุกอย่าง เช็คข้างล่าง roller ล้อตาม เปลี่ยนซีลเพลาลูกปืน roller ลูกปืนเพลา
ตัวนี้เป็นกระสอบใช่ไหม
กระสอบแล้วก็มาต่ออุ้มทำเกียร์ดันคอสปริงแต่งตู้
คุณพระ
จบเลยทุกอย่างพร้อมเกี่ยว
จักแสน
เจ้าของรถให้งบมาสองแสน
สองแสน
ใช่
พอบ่
น่าจะขาดอยู่ประมาณสองหมื่น
อืมเพราะว่าเราทำเฉพาะถังอุ้มเท่าไหร่
แสนสี่
แสนสี่แล้ว
แสนสี่หมื่นห้าพันก็ต่อมาแล้วแสนสี่อ่ะโอเคนิดหน่อยทำได้
โอ้ยแค่ลื้อหน้าฟังมาเนี่ย รวมเกียวดันด้วยนี่
เกียร์ดันด้วยคอสปริงโซ่คอสเตอร์คอลูกปืนคอ คือเซ็ตทุกอย่างทั้งคัน
ไม่พอหรอกสองแสน
คือเจ้าของรถเอาไปปุ๊บเกี่ยวเลย
ทำไมเขาเปลี่ยน
นะ
ทำไมเขาเปลี่ยนหาคนจับกระสอบยาก
อ่าจับกระสอบยากด้วย แล้วก็คือพอเป็นอุ้มคันนึงกระสอบคันนึง
ลูกน้องเก่ง
รถกระสอบเขาไม่จ้าง
ก็ใช่ไง
เพราะว่าเขาต้องไปตามเก็บถุงข้าวอีก
นั่นแหละ
เขาไม่เอาก็เลยต้อง
นายจะยกขึ้นยกลงอยู่เนาะ
ใช่ คราวนี้ปุ๊บ จะเผชิญก็ ตีให้สองแสนห้า
อืม
สองแสนห้าก็ต้องใช้เป็นหนี้อีกกับล้านหนึ่ง
เป็นหนี้เพิ่ม
ก็สองแสนห้าเอารถมาประมาณล้านหน่อยๆ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ แกก็เลยตัดปัญหายอมเสียเงินสองแสน
สองแสนคันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ รถห้าหกปี
เจ็ดสิบครับ
โดยที่ว่าไม่ต้องไปใช้หนี้อีก
บางคนเขาบอกว่ามันเสียช่วงล่างถ้ามันหนัก มันต้องมีดีดีอย่างเสียอย่างอะเนาะ บางคนเขาบอกว่ามันเสียช่วงล่างช่วงล่างมันไปเร็ว
มันเป็นอ่าช่วงล่างเท่ากันกับเก้าห้านะ
ตัวนี้นะ
ใช่
เราไม่ต้องแปลง
ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นของเก้าห้ามาหมดเลย
เจ็ดสิบ ดูแต่งานแปลงครับปวดหัวครับ และระบบงานแปลง
คิดเยอะคิดเยอะหน่อย
ทั้งคันโยกทั้งเอ่อมอเตอร์ไฮดรอลิกดูการโยงสายพานครับ
อ่าแล้วก็ มีแพตัวนี้แล้วก็มีแพตะบนอีกตัวหนึ่ง
อันนี้มันต้องโยงไปหน้าเครื่องใช่ไหมล่ะ
ใช่ แล้วก็นู่นแพแยกน้ำมันอะไร คือต้องตัดระบบมันไม่งั้น ไม่จบ
ทั้งเท่าร้อยห้าไหม
อ่ะเล็กกว่า
เล็กกว่าหน่อย
อ่ะอันเดียว
ตันเดียว
ใช่
มองไม่ออกครับมันเป็นเตนเลสครับเนี่ย
มีแต่เงาตัวเองอะ
เห็นแต่เงาหัวตัวเองครับตอนนี้
มีแต่เงาคนถ่าย
แสนสี่ครับเอ้ายังไม่ขึ้นเลย
ฮะ
ธรรมดาเขาต้องขึ้นทุกปีทุกปีนะ
ไม่ไม่ไม่
ราคาน่ะ <laughs>
เราเอาแค่พออยู่ได้
แต่ปีนี้ให้ดูเฉยนะครับปีนี้ไม่รับนะครับรีวิวให้ดูเฉย ทำไม่ทันแล้วครับ อันนี้ก็แปลงท่อ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับปากชุดปากเดิมๆ เอ่อเดี๋ยว อ๋ออีกตัวที่ช่างอธิบายบอกนะครับนี่ครับ เขาบอกว่าไอ้ลูกปืนตัวนี้ถ้ามีปัญหาต้องยกออก ยกชุดเกลียวดันนี้ออกครับชุดเกลียวนี่ ชุดดันข้าวออกแล้วก็ถอดเปลี่ยนข้างในครับ แต่อยู่นี่เขามาแปลงใหม่นะครับเอาลูกปืนไว้นอกครับ เอาลูกปืนไว้ขอบนี่ครับไว้นอก มีปัญหาก็เปลี่ยนง่ายๆเลยครับแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ที่มันต้องแกะเพราะว่าข้อเสียของผุบโผล่นะครับนี่ ให้ดูครับ นี่ครับมันจะเป็นชุดเอ่อ ชุดพยุงชุดลูกปืนอยู่นี่ครับ นี่ มันจะเป็นลูกปืนอยู่นี่แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ มันจะเป็นบูทยางครับ แล้วเวลามันหมุนไปน่ะถ้ามันบางบางบางไปเรื่อยมันก็จะดัง โครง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  วันหนึ่งหมุนตั้งกี่รอบครับแล้วมันก็จะเสียดสีกับเหล็ก หลายอย่าง ดูครับ อืม มันไม่เหมือนรถใหญ่นะครับ นี่ครับ ข้อเสียของ ที่มันไม่ใช่เกลียวดันนะครับ มันดังครับ ก็ตอนนี้ก็นิยมกันเกลียวดันครับ มันเงียบครับ มันใช้ลูกปืนแค่ฝั่งซ้ายขวาแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวไปดูกลไกครับ ตัวนี้ต้องแต่งใหม่ครับ แต่งปากแต่งคอ แปลงเป็นคอสปริงครับ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ใช้นะครับ สายพานเส้นนี้ครับ จะเปลืองที่สุดครับ สายพานคอครับ บางคันพกไว้ทีละสามสี่เส้นครับ พกไว้ติดรถประจำนะครับ เวลาติดคอหน่อยก็กระชากออกโมโหครับ สายพานไหม้ครับ ประจำเลยครับ อันนี้น้องเล่าให้ฟังมา ถังตัวนี้ดึงออกมาได้นะครับ ดึงออกมาข้างนอกได้ครับ ก็คือเวลาจะซ่อมบำรุงก็ดึงออกมาได้ครับ นี่ครับ นี่เขาจะทำเป็นสปริงล็อก เนี่ยก็จะเป็นลูกลอกดึงออกมา เวลาดึงเวลาซ่อมบำรุง อู้ดึงยากแห้งที่เลย ดึงล็อกตัวเดียว แล้วก็ดึงมาข้างนอก เพื่อที่จะซ่อมบำรุงเอ่อชุดระบบเครื่อง ดูการเดินระบบครับ เป็น แบ่งน้ำมันมาที่แพ control ครับ
ไม่ได้เปิดมันอัตโนมัติบ่
เดี๋ยวดูด้านบนบ้างครับ ทำอะไรบ้าง ก็ง่ายๆ ตัวนี้ก็มาสับ control อยู่นี่ครับ นี่ สับ control ขึ้นไปผ่าน ตัวนี้ก็เป็นเอ่อชุดสวิงท่อนะครับ control สวิงท่อ โอ้ ฝุ่นตั้งแต่ปีที่แล้วครับ กองแก้วเราดักไว้ครับ แล้วดูก้นล่างของถังนะครับ ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อะลามเตือนนะครับ เวลาข้าวเต็มครับ จุดเอ่อ เซ็นเซอร์ครับ ดูนะก้นถังล่างครับ ชุดดึงน่าจะดึงไว้กัน กันสั่นครับ จับโครงกลางครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ไม่ใช่เล็กๆครับ อันนี้ก็ มันดีกว่ารถอู่รถ โรงงานยังไง เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสครับ ข้าวมันจะไม่ถูกกันกับเหล็กนะครับ เหล็กมันไม่ค่อยถูกกันครับ มันขาดเลยนะ มันไม่เหมือนสแตนเลสนะครับ ก็เหมือนเอ่อเอากระดาษทรายมาขัดเหล็กนะครับ ขัดไปเรื่อยๆมันก็หมดเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาเลยเป็นเอ่อท่อส่งสแตนเลสแล้วมันก็สวยงามด้วยครับ ดูครับ ดูเป็นแบบอย่างแนวทางแล้วกันครับ ชอบไม่ชอบแบบไหนก็ เรารีวิวให้ชม เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างแล้วกันครับ บางคนก็บอกว่าเดิมๆโรงงานดีกว่า อันนี้ไม่รู้นะครับ คนใช้งานจริงเขา น่าจะรู้ดีครับ ว่าเดิมๆกับบิ้วมามันจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้ก็ถ้าชุดอุ้มก็ประมาณแสนสี่นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ ดูทุกรายละเอียดครับ ชุดหูลากชุดอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทำดูเพราะว่าสมัยนี้มันยังไงครับ แรงงานคน วันละสามสี่ร้อยเขาไม่คุยกับเรานะครับ คนงานคนจับกระสอบนี่ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าของนาครับ ถ้าเป็นรถกระสอบก็ต้องจ้างคนมาเก็บตามข้างคันนาตามนาครับ ต้องจ้างคนเพิ่มครับ ไหนจะค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าอะไรอีกหลายอย่างครับ จิปาถะครับ เอามาจากตามนาอีก ต้องงัดขึ้นรถ งัดขึ้นรถตอนเทก็ต้องคนเทอีก แต่ถ้าตัวนี้ก็คือว่า วิ่งปล่อยใส่รถครับ แล้วก็ตอนเทก็รถดำเทโรยให้เรียบร้อยครับ ไม่เปลืองแรงงานคนครับ เป็นหนึ่งทางเลือกของชาวนานะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ